แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้ อยู่ดีๆก็ล่มซะงั้น อยากให้เธอได้ฟังว่าฉันละอายที่เน็ตใช้ไม่ได้เลย จนมาจบที่โทรไม่ได้ ทุกระบบล่มไปซะงั้น ทำให้กลับมาเตือนย้ำใจให้คิด ว่าฉันนั้นเหงาชิบหาย อยากจะเลื่อนเฟซอ่านข่าวการเมือง ข่าวโควิดก็ทำไม่ได้ เปิด YouTube เท่าไรยังหมุนติ้วเลย เข้า Google ยังเจอไดโนเสาร์ ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเน็ตเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่รอร้องหาแต่เธออยู่ใน ซี จี Wi-Fi กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดี ต่อแต่นี้ที่เคยด่าเน็ตกาก จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตา กลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมใช้งานอย่างเก่า รู้ว่าเงินที่ฉันจ่ายแค่เดือนละร้อยนั้นต้องทำใจ แต่ฉันขอได้ไหม บริการที่ดีได้ไหม ให้ฉันได้ใช้นานๆ ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเน็ตเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่รอร้องหาแต่เธออยู่ใน ซี จี Wi-Fi กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดี ต่อแต่นี้ที่เคยด่าเน็ตกาก จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตา กลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหม ใช้งานอย่างเก่า อยากจะพูดให้รู้ว่าฉันไม่มีเงินยายขาย เออ เมื่อไหร่เน็ตจะมาวะ โอ้ยจะลงแดงตาย